แล้วก็มีคนลงแล้วก็ซัดไปเลยโอ้โหอย่างโหดเลือดมันมี30เหรอวะยิงแค่15 2เม็ดได้คิวเลย ปะอันนี้ในแคสเราอันนี้ในแคสเราอันนี้ในแคสละโอ้โหลูกซองมาทุกคน ผมจะโชว์สเต็ปลูกซองกับนินจาให้อยู่ไหนเอามันอยู่ไหนไม่รู้ฝั่งนู้นมีหนึ่งข้างล่างมีหนึ่งเราขอเคลียร์ข้างล่างก่อนเคลียร์ข้างล่างก่อนเคลียร์ข้างล่างก่อนจ้าเอ๋เอาหาย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋เคลียร์ไปหนึ่งดอกอุ้ยแล้วก็โดนลูกอีหลอยสอยมา1เม็ด ใจเย็นพี่โอเคออกก่อน แล้วก็เจอพี่สาวมาทำไมพี่หัวแตกน้องออนชี แล้วก็ได้ยินอีกละได้ยินละได้ยินละได้ยินอีกแล้วลูกอีหลอยจะมาลูกอีหลอยจะมาลูกอีอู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 อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อจริงจังเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อมึงโดนเนี่ยมึงโดน อย่าเด้อไปหัวโผล่มาเด้อหัวแตกเด้อพี่ โอ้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 ยแม่งเอ้ย มันเอาจริงว่ะมันเอาจริงว่ะ มันเอาจริงว่ะ อะไรเขาเรียกลูกกระสุนลูกกระสุนอ้อมไปเข้าหัวเมื่อกี้ โดนได้ไงวะไป4 kill ไปต่อทุกคนมาต่อ4 kill ค่อยๆไปตอนนี้บอกเลยว่าขนาดตอนนี้ต้นเกมได้4 kill ท้ายเกมมันก็น่าจะประมาณ10บวกอะ เปิดตู้วิ่งเยอะไปเยอะไปอุ้ยเปลี่ยนปืนบ้างเปลี่ยนปืนบ้างแม่งเล่นทุกปืนเลยเกมเนี้ยเจอปืนอะไรเล่นปืนนั้นเนาะที่มันแบบไม่ปืนซ้ำอะตัวละปืนอะไรเงี้ยโอเคประมาณนี้แล้วกันไปละลูกซองเราเล่นแล้วลูกซองเราเล่นแล้วเราเปลี่ยนเอาตัวละปืนทุกคนต้องตัวละปืนนี่คาของแต่งตัวละปืนตัวละปืน เฮ้ยเอาแล้วไอ้บอกออก <laughs> แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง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 พี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ย งงอะสิมาอยู่ข้างบนได้ไงใช่ไหม แม่งไม่โดน เอาระเบิดไปเอาระเบิดไปกิน ใจเย็น ใจเย็นเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินเรียบร้อยแตกอีกหนึ่งนะครับทุกคนสุดยอดอย่ามาแหยมอย่ามาแหยมยัดโสเด้อไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น5 kill ละตัวละปืนทุกคนสรุปเมื่อกี้เรา M4 เราได้ละไป M4 ฆ่าได้ละเอา M4 ทิ้งนะครับ M4 ทิ้ง M4 ทิ้งลูกซองเราใช้แล้วนี่ไง M14 ไปจัดไป M14 ยังไม่ได้ใช้มาเราจะใช้ตัวละปืนไม่ปืนไม่เล่นซ้ำ มาต่อ ตัวละปืนคาเรายังไม่ได้ยิงเนาะอุ้ยนี่ไง คาเอบิวแม่งเลยมาตัวละปืนถ้าเราเล่นเสร็จเราต้องเปลี่ยนนะ โอเครอบนี้คาทิ้งคาทิ้งคาเรายิงแล้วก็ทิ้งนะทุกคน AW ยังไม่ได้ยิงคนตัวละปืนทุกคนตัวละปืน AW ปะกับ M14 จัดมาต่อ เล่นปืนละตัวเล่นตัวละปืนปะเล่นตัวละปืนเจอปืนไหนเตรียมตัวเปลี่ยน ปามากัน มามีคนตรงไหนหรือเปล่า เฮ้ยพี่ทำไร3 2 1เอ้ย M14 ยิงดีกว่า
Rampage.
<laughs> เรียบร้อยแล้วก็ทิ้ง M14 ไป ทิ้งไปหาปืนใหม่ที่เรายังไม่เล่นนี่ XM8 จัดไปพี่สาวโอเค ไปต่อวิ่งต่อตัวละปืนจ้าเล่นตัวละปืนปืนละตัวไม่ซ้ำกันนะปืนไหนได้ค่าทิ้งไป ปามาต่อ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 ตัวละปืนนะครับทุกคนยิงเสร็จต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับห้ามใช้ปืนเดิมยิงเด็ดขาดจริงจังก่อนจริงจังก่อนไปโอ้ยคนมันไปอยู่ไหนหมดนะคนตอนนี้เดินชมวิวอ่ะโอ้โหเดินชมสวน โฟกัสก็ต้องโฟกัสทุกคนตอนนี้นี่ไงซ้าย3 2 1ปั้ง เรียบร้อยอ้าว AW ยิงไปแล้วทิ้ง AW นะครับทุกคนเฮ้ยมีคนอยู่นอกวงหนึ่งคน ตอนนี้ AW กูยิงไม่ได้ละ เรียบร้อยนะครับปืนนี้ก็ยิงไปแล้วกูก็ต้องทิ้งนะครับทุกคนตอนนี้มีแค่ปืนนี้ก็ทิ้งแล้วคนกูจะไปเอาปืนไหนมาเล่นวะเนี่ย เหลือ5คนด้วย อ้าว AW เล่นแล้วไม่เก็บแล้วคน นี่ปืนอะไรโอ้โหไม่เก็บแล้วเราจะไปหาปืนที่ไหนวะเนี่ยไปหานอกวงได้ป่าวะ ไปหานอกวงได้ไหมวะหานอกวงเฮ้ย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 นี่ ใจเย็นเด้อใจเย็นคือมึงอยู่นอกวงมึงก็กล้ายิงเนาะเพื่อน อยู่ถึงนอกวงแต่กล้ายิงอ้าว <laughs> ตายวงไปดิมึงอะ เฮ้ยจะชุบชีวิตตัวเองเหรอเอาเสียชีวิตเอาวงแย่งคิวแปลว่าปืนนี้ยังไม่ได้ฆ่านะครับทุกคน แปลว่าปืนนี้ยังไม่นับทุกคนยังไม่ได้ฆ่านะปืนเนี้ย ปืนนี้ยังไม่ได้ฆ่านะ ปืนนี้ยังไม่ได้ฆ่านะ โอ้ยโอ้ยของเยอะเกินลูกซองเราเล่นไปแล้วอะพาราเฟล ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ ไปต่อตอนนี้2ปืนนี้ยังไม่ได้ฆ่าคนทุกคนพาราเฟลกับAM8 2ปืนนี้ยังไม่ได้ฆ่าคนนะครับ ตอนนี้เหลือ2คนพอดี2กระบอกพอดีต้องใช้กระบอกละคน ไปใจเย็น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  เฮ้ยพี่สาวทำอะไรอยู่อะพี่ อุ้ยพี่สาวทำอะไรอยู่ไม่รู้เราตามหลังพี่สาวเข้าไปดีกว่า <laughs> เพราะว่าปืนที่เราถือมันค่อนข้างกระสุนไม่มีกระสุนมีน้อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่สาวใจเย็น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 พี่สาว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่สาวเรียบร้อยพาราเฟลเล่นไปเรียบร้อยแล้วทิ้งไปนะครับทุกคนเหลือแต่ M8 นะครับทุกคน XM8 เฮ้ยเราขอดูปืนผู้สาวดิมีอะไรที่เฮ้ยลูกซองเล่นแล้วทิ้งไปเอ้ยปืนนี้ยังไม่เล่นโอเคเอามาได้เก็บของก่อนเก็บของก่อน โอเค ไปมาต่อ2คนสุดท้าย10คิวผ่านไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นเด้อพี่ใจเย็น ใจเย็นเด้อใจเย็นใจเย็น ไปใจเย็น ใจเย็นพี่สาวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เข้มเด้อเข้มเด้ออันนี้จริงจังเด้อจริงจังเด้อมึงอะ จริงจังเด้อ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 มึงอะ จริงจังเด้อจริงจังเหรอนี่เขาจริงจังว่ะ
กมลพรพลารักษ์เป18ดาว 18
เขาจริงจังว่ะกูมีระเบิด17ลูกอะ มีระเบิด17ลูกเพื่อน กูมีระเบิด17ลูกกูมีระเบิด17ลูกกูมีระเบิด17ลูกเพื่อนกูมีระเบิด17ลูกเพื่อน กูมีระเบิด17ลูกเพื่อนกูมีระเบิด17ลูกเพื่อน เอาไอ้นี่รู้เอาไอ้นี่รู้แม่งรู้ไอ้นี่แม่งรู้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 ไอ้นี่แม่งรู้ ไม่ได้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  มันรู้มันรู้มันรู้ไอ้นี่ไอ้มันรู้มันรู้มันเอาจริงว่ะมันเอาจริงว่ะมันไม่ตลกเลยไอ้เนี่ย มึงไม่ตลกเลยเหรอ มึงไม่ตลกเลยเหรอ โอ้ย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 มันจริงจังมันจริงจัง มันไม่ตลกเลยว่ะไอ้นี่ แม่งผู้เล่น ผู้เล่น ไปพี่จริงจังยังวะพี่ไม่ตลกกับผมเลยอะ ไป พี่จริงจังยังวะเฮ้ยนินจาโหลดอยู่ไม่ได้เล่นซะละนินจา ทำไมพี่จริงจังยังวะพี่ พี่จริงจังจังวะ พี่ก็ยังจริงจังเนาะ พี่ก็ยังจริงจังเนาะ โอ้สุดยอดวงจะบีบแล้วพี่ อ้าวอะไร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 พี่อะไรผมก็งัดหัวเป็นนะพี่ไป แตกไปดิจริงจังอยู่นั่นนะสุดยอดปืนละ1ตัวนะครับสุดยอดเอาว่ะปาไป11คิวนะครับปาไป11เราเล่นทุกอย่างปืนทุกคนมีอะไรบ้างไม่รู้แล้วจำไม่ได้